ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองพระพุทธฉายณวัดดอนตูมตำบลบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีวันที่ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ นมัสการปิดทองขอพรพระพุทธฉายเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตคึกครื้นกับมหรสพสมโภชภาพยนตร์ลิเกและดนตรีชื่อดังทุกค่ำคืนชมฟรีชมฟรี เก้า กุมภาพันธ์ประเดิมเริ่มงานด้วยลูกทุ่งนิติศาสตร์สดใสรุ่งโพทอง
ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกงพางเวงงลงเกอเพอหา
สิบ กุมภาพันธ์พบคอนเสิร์ตลูกทุ่งหวานใจสอนชัยเมฆวิเชียร
เสียงซออ่อนอแววหวานโอ้แม่จอมควันจำเสียงซอได้บ่นา
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พบลูกทุ่งสาวหมอลำลาวัลย์จันเพ็ญ
แค่ตัวสำรอง ถึงต้องนองน้ำตาวันไหนพี่ไม่มาน้องเฝ้ามองนาฬิกา
สิบสอง กุมภาพันธ์พบคอนเสิร์ตเรนูภูไทย
เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่สนใจลูกเมียเอาผัวไปเผาเอา
สิบสาม กุมภาพันธ์มาแล้วลูกทุ่งหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ
ส่งไลน์หาเธอทุกวันโอ้แม่แจ่มจันทร์ตอบไลน์ พี่หน่อย
สิบสี่ กุมภาพันธ์พบลูกทุ่งเสียงเสน่หาสัญญาพรนารายณ์
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
สิบห้า กุมภาพันธ์ปิดท้ายงานชมคอนเสิร์ตศิลปินแห่งชาติไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ตั้งแต่รังสิต ไปจนติด พระอินทร์พหลโยธินมีของกินไม่น้อย
ปะทะจอมขวัญกัลยา
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอร์ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ
พลาดไม่ได้ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้เที่ยวงานนมัสการปิดทองพระพุทธฉายประจำปีณวัดดอนตูมตำบลบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี